รายงานผลการดำเนินงาน โครงการอาหารกลางวันหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านหินดาด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต ห้า โรงเรียนบ้านหินดาด ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบเจ็ด ตำบลหินดาด อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียน สองร้อยหก คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบห้า คน โรงเรียนบ้านหินดาด ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ ในการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ จำนวน สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท โดยแบ่งเป็น สี่ กิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมเลี้ยงไก่พันไข่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สอง กิจกรรมเลี้ยงปลาดุก สองพันแปดร้อย บาท สาม กิจกรรมปลูกผัก สองพัน บาท สี่ กิจกรรมเพาะเห็ด สองพัน บาท จากการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันหลวงพ่อคูณปริสุทธโธอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านหินดาด มีอาหารกลางวันที่มีคุณภาพ มีสารอาหารครบถ้วน และได้รับความรู้และทักษะกระบวนการทำงาน สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ต่อยอดสู่การประกอบอาชีพในอนาคตได้